ช้าก่อนท่านจอมยุทธอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ
เอาละครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผม PlayGun Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Tomb Raider นะครับเป็นตอนที่ 3 แล้วนะฮะ ก็ เนื้อเรื่องล่าสุดก็คือเราได้รับภารกิจจากรถนะฮะกัปตันเรือเรานะที่ว่า เนี่ยนอนเจ็บอยู่นะฮะขาเป็นแผลนะให้ไปตามหากระเป๋าของเขานะฮะ เพราะว่ากระเป๋าของเขามียา รักษาแผลของเขาได้แล้วก็ อุปกรณ์ช่วยชีวิตสำหรับลูกเรือทุกๆคนนะฮะที่ว่าอยู่บนเกาะนี้นะฮะ ซึ่ง กระเป๋านั้นก็โดนหมาป่านะฮะขโมยไปนะฮะก็ลาร่าของเราก็ต้อง ไปตามมันกลับมานะฮะเพราะว่ารถไปแล้ว รถไปเอาไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคเริ่มกันเลย มานี่ก่อนนะฮะ ไหนดูซิว่าเราต้องไปทางไหน โอเคเราต้องขึ้นไปทางนั้นนะฮะ อยู่ตรงนู้น นี่ไปทางไหนได้บ้างนะ ขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะหาทางเราต้องสำรวจแถวนี้ดูก่อนนะว่าเราสามารถไปทางไหนได้บ้างนะ โอเค ถ้าทางนี้ ไปไม่ได้ เราต้องไปทางนี้นะฮะ ต้องไปตรงไหนสักที่หนึ่งแหละในตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะ ดูทีละบ้านเลยนะว่ามีอะไรบ้าง เผื่อว่าเราจะเจอของนะ ไม่เจอ มีไหมเอ่ย เจอแล้ว ฮึบเอ้าเผาสิ นี่ เศษเหล็กโอเค46ชิ้น ขึ้นไปข้างบน อึ๊บ ตรงนู่น โอเคอยู่ชั้น2นะ อะไรเนี่ย อ๋อรูปปั้นเทวรูป โอเคไปทางนี้ได้ไหม โอ้ ทางนู้นทางนู้นโอ้ย ยุงกัดยุงกัด เฮ้ยไก่ เฮ้ยไม่ต้องยิงสงสาร แล้วก็น่าจะต้องเกาะไอเนี้ยเนาะ อ้าวโดดฮึบ อุ๊สโอ้เกือบ กด E นะฮะ แล้วก็โดดไปตรงนู้น ฮึบ
These ruins. Kamakura period.
สมัยคามาปูระ
Was all this part of Yamatai?
ทั้งหมดนี่เป็นส่วนหนึ่งของ yamatai หรือเปล่าไม่รู้สิ ฉันจะรู้ไหม นี่ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้ ลงล่างได้นะ เต็ม เดี๋ยวดูให้ทั่วก่อน อู้จะหอนทำไมเล่า ไอหมา ดูชั้น3นี้มีอะไรไหม มีโอ้ ตก เผาเลยพี่น้อง มา แป๊บเดียวนะรถนะเดี๋ยว หนูรีบตามไป เอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตกใจหมด เอา มีความหลอนเกิดขึ้นนะฮะของขยับได้เอง โอเค โหนเชือกลงหรือเปล่า ไม่ใช่อะไรหรอก โดดโอเคต้องโหนเชือกนะฮะ ฮึบ โอเค โหน โหนกระแสหรือเปล่าไม่ใช่เนาะฮึบ อู้ ทางนี้แน่นอนครับ อ้าว อยู่ตรงนู้นท่านหลัง ต้องไปทางนี้แล้วแหละ What the เลย <laughs> ทางไหนวะ โอเคทางนี้ ปองแปงปองแปงปอง โอเคบนนู้นเนาะ งั้นก็ โดด อู้ ชนเลย โอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไปแล้วล่ะ
The pack's in there.
ไอกระเป๋าต้องอยู่ข้างในแน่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 เฮ้ย ลิ้นกูเป็นอะไร นะฮะ
Here it goes.
ไปกันเลย เจ้าที่แรงนะฮะแถวนี้ ขู่อย่างเดียวเลยเฮ้เฮ้เฮ้ อ๋อหนีไปทางนี้
I just want the pack. That's all.
ฉันแค่อยากจะมาเอากระเป๋าเท่านั้นเอง เฮ้ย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  นี่ไงกระเป๋าอยู่นี่ ได้ไหมหยิบได้ป่ะ
Got it.
ได้แล้ว โอเค
Okay. Got to get this back to Roth.
ไปกันเลยกลับไปหารถกัน มันจะให้กลับง่ายๆเหรอวะ ฮะ นั่นไง ออกไปไอหมาเวนไอหมาเวนเฮ้ยนี่แน่เฮ้ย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 อีอีอีกดอีกดอีโอ้ยอย่ากัดกู F โอ้แทงซะไหนวะ F F F โอ้ F F กระซวกกระซวก ปักอก โอ้โห หมาตัวใหญ่ เท่าคนแล้วเกือบไปแล้ว มา <laughs> ไอ้เวนนี่ นึกไว้แล้วต้องออกมา ดีที่เตรียมตัวทัน มึงจะไม่เอากระเป๋ามา โอ้ย เกือบเสียทรงเฮ้ย โอเคไปหารถ จ๋าหนูมาแล้ว มาแล้วรถจ๋า มาแล้วรถจ๋ากระเป๋าผ้าที่หนูอยากได้ ทางไหนอ่ะ อยู่ไหนวะจำไม่ได้ละ อ๋อตรงนู้นโอเค เฮ้ยลงได้เหรอ เดี๋ยว ต้องลงทางเนี้ย สูงเลยนะฮึบ โอ้ย ไอ้ไก่ กุ๊ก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 ขอสักนัดแล้วกันนะ นี่ KFC หน่อยนะ รถ มาแล้ว มาเป็นกระเป๋านี้เลยกระเป๋ายา รถ ตายยัง ยังไม่ตายเว้ย
Right. Let's get you patched up.
เยี่ยม ได้เวลารักษา ผมแปลมั่วนะฮะ ถูกไม่ถูกอีกเรื่องนึง ตื่นแล้วเว้ยพระเอกของเรา รถ มา จะดูแลอย่างดีเมื่อพบใครคนนั้น ไงครับ เอ๊
It's not bad.
ไม่เลว เก่งอยู่แล้วใครสัก
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
อย่างอะ
<laughs> Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Hey, you got it.
ฮะอะไรรถ
Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
ใช่ดิ
That should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
อือฮึ
Look, Lara,
ครับ
we need to send out that SOS.
อือฮึ
And I'm not climbing anytime soon.
ก็เออเนาะ
Yeah, I was afraid you were going to say that.
<laughs> ไม่มึง ก็กลัว
You can do it, Lara. After all, you're a Croft.
กูคือค รบ
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are.
<laughs>
You just don't know it yet.
นั่นทำพิธีส่งมอบฮะ เอาไปเลย ลุงมอบให้
Well, let's hope I'm a fast learner then.
<laughs> อึบเข้าไว้ อึบเข้าไว้ มั่นใจตัวเองหน่อย
Just be careful, Lara.
แน่นอนค่ะ ฉันไม่พลาดอยู่แล้ว ไอ้หมาป่าเมื่อกี้ไม่นับนะ ต้องให้คนสวยออกโรง Climbing Axe
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
อ่ะฮะ Axe Climb กด E เพื่อปีน ขวานที่รถมอบให้นะ เป็นขวานสำหรับปีนหน้าผานะฮะ ก็คือปีนไอ้ที่ว่ามันขรุขระนะ เนี่ยไอ้ที่มันเรืองแสงเนี่ยนะครับ ก็เราสามารถปีนหน้าผาได้แล้วครับ หลังจากนี้ เพราะฉะนั้นไปกันเลย รถก็พูดประมาณว่าเราคือครอปนะ คุณทำได้
I can climb this.
ฉันปีนได้ แล้วก็ให้เราไปที่สถานีวิทยุครับ เพื่อที่จะส่งสัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือนะฮะ ไหนทางไหนเล่า ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่นักบินนะฮะ เพื่อที่จะให้เขาส่งเครื่องบินมารับเรากลับนะฮะ ซึ่งรถนั้นปีนเสาไม่ได้นะ เพราะว่าขาเจ็บ แต่เรานั้นปีนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปนะฮะ
Yes.
ก็นะ เราเป็นตัวดำเนินเรื่องอยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวเนาะ ลาร่าเนาะ เฮ้ มา รถไม่ปีน เดี๋ยวกูปีนเองก็ได้ นี่นะครับ นี่ขวานที่รถให้ มันคือขวานเหรอวะ เหมือนเคียว กดซ้ายแล้วก็กด spacebar เพื่อ โดดข้าม ฮึบ กด E เพื่อ จับโอเค โอเค ก็เหมือนเราโดดปกตินะ tomb เจอสุสานลับครับ เอาหน่อยแล้วกันเนาะ เมื่อ part ที่แล้วผมไม่ได้ลองนะฮะ วันนี้เรามาลองสักหน่อยแล้วกัน อะไรเป็นที่พื้น
Some kind of container.
GPS
Who left these behind?
คือในสุสานด่านแรกๆอะผมไม่ได้เข้านะ นี่ผมเดี๋ยวผมจะมาเข้าวันนี้แทนแล้วกัน ดูที่ว่ามันจะมีอะไรไหม จุดไฟ เดินช้าๆ วิ่งไม่ได้ เอ้ยมึงขยับมืออะไรเรา โอ้สยองขวัญเนี่ย หินยอก <laughs> หินงอก หินย้อย ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย ถึงยัง ลาล่ามือเป็นอะไรเนี่ย มือซนยัง ต่อไป Tomb of Unworthy เจอแคมป์ครับ นั่งหน่อย skill จัด มา
Thank God for Roth's training. All those treks, all those climbs.
ดูดิมีอะไรไหม อัน นี้
It's as if he'd been preparing me for something like this all along.
เอาธนูกลับ อันนี้คือเก็บศพแล้วได้ กระสุนเพิ่มโอเคเอามา
It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting.
บ่นไปแล้วล่ะบ่นไปบ่นไป บันทึกเขียนได้3ตอนฮะ จาก10ตอน Tomb of Unworthy
Gilded figures, servants of the Sun Queen.
ซันวินอีกแล้วเหรอ นี่มี ศพห้อยตองแต่ง ตรงนี้มีให้ปีนขึ้น
Sacrifice, murder. There's no record of these kinds of rituals in ancient Yamatai.
ไม่มีบันทึกไว้เหรอ
Unless it was erased from the texts.
จุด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  ทางนี้หรือเปล่า จุดไฟก่อน เท่าที่ดูนะ ด้านล่างไม่มีอะไรหรอก ก็คือเราต้อง ปีนในนี้ขึ้น แล้วก็ขึ้นด้านบนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ไอ เวที ไม่ใช่เวทีดิ ไอกระเช้าเนี่ยมันเลื่อนขึ้น แล้วก็ให้มันอยู่ระดับที่ว่าเราปีนขึ้นได้อะ พอมันลอยขึ้นสูงระดับเนี้ย เราก็กระโดดปีนข้ามไปแล้วก็ ขึ้นไปด้านนี้ นี้มันถูกถ่วงไว้กับ เจ้านี่นะฮะ เนี่ยไอ้ เนี่ยกระเช้าอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อ๋อมันติด ดูนะดูนะ ดูดิ โอเคมันติดนี้อยู่งั้นเราก็ผลักมัน แล้วก็ ปีให้ทันปีให้ทันฮึบ เอ้ยไม่ทัน โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน เอาอีกทีนึงนะ 1 2 3อ๋ออู้เร็ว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 ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไม่ได้ครับไม่ทัน ไม่ได้ไม่ได้ใช้วิธีนี้ละ เอาไงดีวะ อ้าวศพเผาได้เหรอ ถ้าศพเผาได้เราเผาศพออกก็ มันจะเบาขึ้นแล้วก็อันนี้น่าจะถ่วงได้มันจะถ่วงได้ ก็คือ ด้านนี้เบาด้านนู้นหนักมันจะถ่วงขึ้นโอเค งั้นเผาให้หมดเลย กระเช้าอีกฝั่งหนึ่งจะดึงให้ขึ้นเลย หมดแล้วขึ้นมา เห็นไหม โอ้ยยังไม่ถึงครับ โอเคงั้น โชบก่อนโชบก่อนโชบ โชบโอเค นั่นไงพอดีเลย แล้วก็โดด อ๋อมันไม่ถูกมันไม่ลงแล้วครับก็ โดดเกาะโอเค ไปเลย 250
This may have been built in honor of her priestesses. Incredible.
Incredible นี่ไงเจอสมบัติแล้ว กด E ดูซิมีอะไร ฮึบ นั่นไง ทองคำอ่ะ เฮ้ยหยิบมาชิ้นเดียวทำไมเอาหลายๆชิ้นนี่ น่าล่ะ เนี่ยครับ ทองคำทั้งนั้น ไปไหนต่อล่ะ อ้าวกด E เพื่อไลท์ทอส เราต้องไลท์ทอสแล้ว แคม อัปเกรดอาวุธ อัปเกรดได้แล้ว มา ได้ skill เพิ่ม ดีจัง คือได้ skill เพิ่มด้วยเนาะมันได้ EXP ด้วย เอานี่เลยครับ เพิ่มกระสุน เราจะเก็บกระสุนได้เยอะขึ้น แล้วก็ อัปเกรดอะไรได้มั่ง ขวาน 100% นี่เสื้อ ไม่จำเป็น ปืนพก ธนูดีกว่าไม่อัพอะไรเลย พี่ 200 โอเคได้แล้ว ไปแล้วล่ะ ได้เวลาไป Radio Tower เพื่อที่จะช่วยเพื่อนๆเอาไว้
Yes, sir.
It's too dark. หินยอกหินยอกนะฮะ หินง้อยกับหินย้อยกับหินงอก เป็นหินยอกทุย Map update to see reward location อ๋อนี่ไง มีรางวัลอะไรด้วยเนาะ ขึ้นในแผนที่อ่ะ ไป โอเค reach the top of the falls ไปที่ชั้นบนสุดของน้ำตกเหรอ ไหนวะ น้ำตกอยู่นี่ บนนู่นดิ อันนี้ถ้ำที่ว่าเราสู้กับหมาป่า เราไม่ไป เราไปทางนี้ ฮึบ ไป ฮึบ คือมันปีนได้เฉพาะที่เป็นรอยหินขรุขระแบบนี้นะ นี่ไปด้านนี้ไม่ได้เลยอะ ฮึบโดด เฮ้ย ทำไมเสียงดนตรีดัง แล้วก็ไปตรงนี้ โอเค 1 2 3 ฮึบ เอ้ย อุ้ย ปะโถเอ้ย ตกลงมานี่ตายเลยนะ เฮ้ย เจอ enemy
Find anything?
เฮ้ย เจออะไรไหม ไม่เจอ
What?
อะไรเนอะ
Nothing!
ไม่เจอ เว้ยไม่มีใครขึ้นมาที่
There's no one up here!
นี่
They never make it up this far! Should we head back up to the bunker?
จะกลับบังเกอร์เลยไหม
Nah, let's wait out the storm.
เออ รอให้พายุสงบก่อนแป๊บนึง เข้าใจแล้ว
Stay alert!
เออ
Let's move inside!
ระวังตัวดีๆ เข้าไปด้านในกันเถิด โอเค เข้าไปด้านในกันเถิด เก็บ
It's a good idea.
มี3ตัว นะ
We got some time. Might as well relax. Probably put
เก็บมันก่อนเลย มึงตายเถอะ
later.
นี่แน่
They use it for?
What, radio tower?
Yeah. It still works.
เดี๋ยวล่อมาตรงนี้ครับ ยิงธนูไปที่กำแพง มันล่อได้
What was that?
เฮ้ย อะไรวะนั่นเหรอ
I'll check it out.
ไปเช็คข้างนอกหน่อยสิ มา หัว นี่ หัวคมๆ เรียบร้อยฮะ ขอธนูกลับด้วยค่ะ นี่ไง แล้วก็ไปเก็บศพอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ฮึบ ก็กดดูหน่อย
I have spoken to some of the villagers on the
ไม่อ่าน ไม่อ่าน ยาวไป ยาวไป นี่ เฮ้ย เอียงวะ เต็ม เอาละไปไหนต่อ ไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ตรงนู้น ข้ามสะพานแล้วก็ โอเคเราต้องไปฝั่งนี้ เจ้าไก่ออกไป คึบแล้วก็โดดเกาะ ไม่มีไฟมานะเสียดาย แล้วก็ ตรงนี้ อ๋อติดอะไร มา เฮ้ยเผาดิ ทำไมกดเผาไม่ได้เมื่อกี้ เฮ้ยอะไรเรื่องแสง อย่าคิดว่าไม่เห็น
Numbers.
GPS อีกแล้ว ครับอ้าวโดด
Some kind of coordinates. Did someone want these to be found?
แล้วก็โดด แล้วก็โดดอีกฮึบ มือแข็งแรงมากนะลาล่าเรา เป็นผมนี่มือหักหมดแล้วมั้ง แล้วก็ไปตรงนู้น let's go เอาเฮ้ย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 พังโดดจับไว้ดิจับ slow motion
Lara, are you there?
แล้วล่ะ ยังอยู่ไหมอยู่ค่ะ
Reyes, did you find Sam?
ละเอียด เจอแซม บอ
We're still on her trail.
กำลังตามตัว อยู่
I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here.
ฉันจะ พยายามส่ง SOS มา จาก Radio Tower นะเว้ย
Any tips?
มีอะไร เพิ่มเติมบอ
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console.
ต้องไปหาแผง คอนโซลมัน
It'll look like a bunch of old switchboards.
ดูที่ว่ามันเป็นเหมือนแผง
Okay,
สวิตช์อะเก่าๆอะ
I'll let you know when I find it.
โอเคเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวบอก โอเคครับ แสดงว่าลาล่าไม่รู้จักแผงคอนโซลแน่ๆเลย เฮ้ย เอา ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยตื่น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 มาแล้วมาแล้ว
Please! You don't need to do this!
เอ้ยมึงไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้โอ้มึงตามไล่ฆ่ากูทำไมฮะอันนี้ เอาสักนัดไหมมึง สักนัดไหมมึง โอ้ย ลาล่าบอกแล้วเอ้ย please don't do that ทำทำไม เอ๊ะแก๊งไอโจรตอนแรกหรือเปล่าวะ แก๊งไอโจร part ที่แล้วใช่ไหม กูว่าใช่อ่ะ จองล้างจองผลาญ มา ดี โอ้ แตกหมด อ้าวเบียดแทรกตัวนี้ ไม่หุ่นดีทำไม่ได้นะเนี่ ย
I have a bad feeling about this.
โอ้ยรู้สึกแย่ชะมัด รู้สึกแย่หนาวแทนเลยเนี่ยฝนก็ตกแถมปีนที่สูงอีก เอา cutscene นะฮะ หนาวจังเลย หนาวขนาดนี้ฝนตกขนาดหนัก กองไฟก็ยังไม่ดับ ที่นี่มันไม่ปกติครับ
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
Now, Alex.
This looks like it might be an electrical problem.
You think?
Oh, hello. Hey, is this little fox, huh?
Oh, she's cute, huh?
<laughs>
Yes, Alicia.
Cute, yeah.
It's my daughter.
Alicia, I like that. Oh.
14 years old and smarter than you'll ever be.
เรเยสมีลูกก็เหรอ
Must get that from her father.
Don't give him the attention. And yeah.
I'll take a look at this.
เดี๋ยวจะดูให้
Probably electrical.
น่าจะเป็นที่ไฟฟ้า
From her father.
เหมือนเรือจะมีปัญหานะฮะ
So I was on the loch, right, doing a spot of midnight fishing.
Hey, Grim, time to batten down the hatches.
I be right with you. So I was on the loch, right, and this thing comes looming at me, looming out of the water it was.
นี่ใครถ่าย อยู่เนี่ย
So I give it a old Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble 9 times out of 10, that does.
Glasgow Kiss
Took me a week to sleep that night off, and I've not touched a drop since. See you at dinner, Sam.
อ๋อแซมเหรอ เฮ้ยทำไร เฮ้ยทำไรทำไร รถ
All right,
มึงมันร้ายอ่ะ
can we get B-roll, please? Thank you.
ขอบคุณค่ะ
Dr. James Whitman, filler 15, take 3, and action.
ดรเจวิท แมน filler 15 take 3 action
Okay, now take a firm grip, then slice him down the belly, like this.
โอเค ทีนี้ ก็จับให้จับแน่นๆครับ แล้ว ก็กรีดพุงมัน
Yeah, you got...
Good Lord, cut! Cut!
โอ้พระเจ้า cut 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 <laughs> ดรวิทแมนทำปลาไม่เป็นใช่ไหม
Is he coming back?
เขาจะกลับมาปะเนี่ย
<sighs> I'll go get him.
เดี๋ยวฉันจะไปตามให้
Renowned archaeologist.
ท่องบทท่องบท
The world-renowned archaeologist, Mr.
Discover rare breeds of fish. I don't
Dr. James Whitman.
cut rare breeds of fish.
It's just a fish.
เอ้ยทำให้ดูแย่ เอาใหม่นะครับ ถ่ายอะไรอยู่ไม่รู้ว่า
This damned reality TV business. I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. No offense, Jonah.
The audience demands content, Dr. Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this.
ถ่ายวิดีโอทำอะไร
Come on, let's just take it from the top, okay?
สารคดีเหรอ
We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing.
แล้วใครถ่ายอยู่เนี่ยลาล่าไปเนี่ย
Dr. James Whitman, filler 15, take 4,
พูดซ้ำอีกแล้ว
action.
Action
Okay, now take a firm grip. And then slice him down the belly.
Firm grip แล้วก็กรีดพุงมันแบบนี้
Like that.
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids.
ฉันเรียน อย่างหนักมาก
But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle.
โอ้โอ้โอ้
I remember when you found that in one of your father's digs. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas.
<laughs> I was 5 years old. It was my first find.
Yeah. You've got great instincts, girl.
อือฮึ
You just have to trust them.
เนี่ยสัญชาตญาณเยี่ยมละ
That's what my father used to say.
นั่นมัน เหมือนที่พ่อฉันเคยพูดเลยนะ
There was a man that ran on instinct. For better or worse.
จะดีกว่าหรือแย่กว่านะ
He would have been so proud of you, Lara.
เขาก็ยังภูมิใจในตัวเธอเสมอนะลาร่า
We're getting closer to the storm.
ดูเหมือนว่าจะเข้าใกล้พายุ
Well,
มากขึ้น ทุกทีแล้วนะ
whatever's coming,
ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหรือเกิดขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน
we'll get through it, eh?
<laughs> ไหนพายุ อ๋อ นั่นไง เฮ้ย เสียงเป็นอะไรอ่ะ เสียงกรีเสียงแหบหมดแล้ว
Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you.